ของแท้ของเขานะคะของคุณยูนะคะคุณยู
อ้าวหนู ขัดกับแบงค์ลวก
นี่ค่ะทุกคน
โอ้โห
เปิดราคาได้นะ FC
อันนี้บอกก่อนนะคะว่าเคยใช้มาแล้วนะคะ เคยใช้มาแล้วแต่ว่า
ใช่ครับแอดชัย
มี FC ประมูลมาแล้วอยากให้เราประมูลต่อเพื่อเป็น
FC อย่าเครียดใช่ครับ FC ชมแบบสบายสบายใจนะครับอย่า
เขาเรียกว่าไปทำ บุญ
ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเอาแบบสบายใจสไตล์แบบลุงพลป้าแตน
แต่ว่า เรามาทำเป็นเขาเรียกว่าทุนอาหารกลางวันเด็ก ๆได้
ง่ายๆเปิดประมูลนะ FC นะครับช่วยเหลืออาหารให้กับเด็กนักเรียนที่โรงเรียนยู
ก็เป็นการทำบุญเหมือนกันนะคะทุกคน
ค่าอาหาร
เนสโกตรงข้ามกับวัดบ้านเดือ
มีใครให้มากกว่าคุณคิมมี่ไหมคะ
ตรงข้ามกับวัดบ้านเดือ
ตอนนี้อยู่ที่11,500 บาท 11,500 บาท
11,500 บาทแล้วนะครับ
11,500 บาทแล้วนะคะ
นะคะมีใครให้มากกว่า
11,500 บาท FC บินได้นะครับบิดละ
สวัสดีค่ะ
มีใครให้
500
คุณ
มากกว่าไหมคะ
11,500 บาทไหมคะทุกคน
ประมูลนะคะ
มีใครมากกว่า 11,500 บาท
มีใครเคาะไหมคะบิลละ 500 แล้วเคาะ
มี
ไหมคะ
มาเลยค่ะ
ใครให้มากกว่า
ใช่น้องนำโชคหูสวยมากครับ
11,500 บาทไหมคะ
กล้องไม่ค่อยชัด
เดินตามต้อยต้อยเลย
สมทบทุนนะคะ
กล้องไม่
ผม
อาหารกลาง
ค่อยชัดเลยเนาะ
ร้อง
วันเด็กโรงเรียน
หา
กล้องใครชัดสุดลุงจิมมี่
ยู
ก็เลยเอาไว้ก่อน
ซูมมา
11,500 บาทแล้วนะคะ
ตอนนี้
ซูมแล้วครับใครอยากดูลายกระเป๋านะครับ
เส้นเลือดกำลังจะตีบ
บิลละ 500 นะ
มาดูที่ช่อง
กันนะคะ
FC บิลละ 500นะ
ตอนนี้ยังเป็นคุณคิมมี่อยู่นะคะ
จิมมี่นะครับ
ทำบุญร่วมกันค่าอาหารกลางวันนะคะของ
ทุกคน เอาลุงสะพายที่เผื่อจะขึ้นมากกว่าเดิม
นี่ครับ FC
มันน่าจะมี
เด็กๆค่ะ
ลุงก็เปิดโชว์แล้วนะครับ
ลายกระเป๋า
โรงเรียนยูเน
เห็นไหมคะ
เดี๋ยวลุงโชว์ให้รายละเอียดให้ดูนะครับ FC
สโกนะคะ อยู่หน้าวัดบ้านเดือนะคะ
ไอ้หนุ่มถือเหล็กสะพายแล้วนะคะทุกคนกระเป๋า
นักเรียนทั้งโรงเรียนมี
ไอ้หนุ่มออกเหล็กนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็
22 คนเท่านั้นนะคะ
อันนี้ก็ลายกระเป๋า
เริ่มเดินแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เมียก็นั่งนะคะทุกคน
นี่ชัดแล้วใช่ไหมคะ FC
รูปแบบลายกระเป๋านะครับ
บิดละ500นะคะ ใครให้
นะคะ
10,000
สวัสดีครับแอดน้อง
มีใครให้มากกว่า
แอดน้องนะครับ
11,500 บาทไหมคะ
บังคับให้นะแป๊บนึง
ลดไม่ได้นะคะที่วีโดใช่ไหมสตูดิโอเนี่ยลดไม่ได้นะคะ
มันเป็นประมูลค่ะเป็นราคา
ราคาประมูลนะครับ
ประมูลนะคะ
ถ้าบอกให้ป้าปัญญาป้าก็ปัญญาไม่ถูกเหมือนกันนะ
ถ้าจะทำบุญ
เพื่อ
ป้าถือ
เป็นอาหารกลางวันให้กับ
ตะกร้าไม้ไผ่อะ
เป็นค่าอาหารกลางวันนะคะของเด็กนักเรียน
น้องๆที่โรงเรียนยูเนสโกตรงข้ามกับวัดบ้านเดือ
ยูยู
นะคะ
คุณยู
ยู อ้าว12,000 บาท
เออ
12,000 บาท
เออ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 
โอ้
พี่คิมมี่สู้ไหมพี่คิมมี่สู้ไหม
ลุง ถือนี้ก่อนเดี๋ยวมันร่วง
อ้าวเอา
ไม่ร่วงไม่ร่วงไม่มีทางร่วง
มาแล้ว 12,000 บาท
พิงจะได้มองเห็นไง
โอ้ตอนนี้อยู่ที่
12,000
มีให้เห็นตรง
คุณยู
บาทมา
นี้ไง
นะคะคุณยูนะคะ
แล้ว
ติดตรงนี้ก็พอแล้ว
คุณยูยู12,000 บาทนะคะทุกคน
โอ้ได้บุญด้วยได้บุญด้วยได้กระเป๋าอีก
คือ นะคะ เราจะไลฟ์ประมูลจนครบชั่วโมงนะคะ เราถึงจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพราะนะคะทุกคนแล้วเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
ปิดการประมูล
ใครเข้ามาก็ ฝากเชียร์ฝากเชียร์นะคะฝากเชียร์
สวัสดีค่ะคุณอัธยุสวัสดี FC 27 ท่านด้วยนะคะ
คุณยู 12,000 บาทนะคะ12,000 บาท
คุณอะไร
ลุงวางว่าไงเท่า
มีใครให้
คุณ
ไหร่ลุงวาง
มากกว่าคุณยูไหมคะ
ถึงใคร
ยายสมอนเท่าไหร่ว่าไง
12,000 บาทนะคะทุกคน
ยังไม่มีเลย
ลุงจิม
อยู่ที่คุณยูนะคะ
ค่ะ
เงียบชิดไป
มีใครให้มาก
12,000 บาทนะคะ
แล้วชิดไปแล้ว
บิดละ 500บิดละ 500นะคะทุกคน
มีอยู่ 27 คน
กระเป๋าหนึ่งใบเนี่ยอิ่มท้อง
ยังไม่มีค่ะ
เด็กนักเรียนทั้งหมด
โอ้
22 คนเลยนะคะ
คุณอะไรเนี่ย25,000เนี่ยมาดูหนู
คนไหนคนไหน
25,000มาดู
ฮะก็ชื่ออะไรของเจ้า
นี่มาดู
ฮะ
นี่ไง25,000นี่ใคร
ใคร
นี่ไงนี่
อะไรคะ 25,000แจ้งที่ช่องมนโอมได้เลย
แจ้งที่
ไป
ค่ะ
ช่องมนโอมเลย
ช่องมนโอมเลยค่ะ
ชื่ออะไร
EEL โอ้ชื่ออะไรมาอ่านภาษา
25,000
เขียนชื่อเขียนชื่อมาจะเขียนชื่อ
อังกฤษแน่
ไปช่องมนโอมป้าแตนเลยค่ะ
ดูอันนี้
ไปมาที่ช่องมน
มนโอม
โอ้ช่องมนโอมค่ะไปช่องมนโอมเลยค่ะ
โอมเลยนะคะ
ช่างมนโอมเลยค่ะ
มาที่ช่องมนโอมนะคะ
25,000
นะคะ ใส่ชุดนี้ป่ะ
25,000นะคะ
อันนี้นะคะเด็กๆนักเรียนทั้งหมดมี 22 คนนะคะ
ฮะ
ไปช่องมนโอมเลยนะคะ ไปช่องมนโอมเลยนะคะ
คุณอะไร คุณอะไร
คุณภาษาอังกฤษ
คุณภาษาอังกฤษ
ฮะ คุณภาษาอังกฤษ
25,000
คนไหนแล้วบาทนี่
คุณคิมมี่เอาไหมคุณคิมมี่คิมมี่เดียวกันไหม
คนไหนอะ
น่าจะคิดมีเดียวกันนั่นแหละ
คิม
K I M K A M M Y
ใช่ค่ะ
เหรอคุณคิม
มือหนึ่งก็
K I M
มี่บอก
ประมาณ20,000กว่าแล้วใบนี้แมนค่ะในนี้กระเป๋าไม่ค่อยรู้นะคะ
คุณคิมมี่ ผมว่า ปิดที่ 30,000รวดแล้วจบเลย
ตั้งโชว์ค่ะตั้งโชว์
อังโช
ลุงก็ถือสายดึงไว้นะคะถือสายดึงไว้
เนาะ ปิดเลยคุณคิมมี่ปิดเลย
ตอนนี้อยู่ที่คุณยูตอนนี้อยู่ที่คุณยู
เอา
12,000 บาทนะคะ
เปลี่ยนแล้วบ่
12,000 บาทนะคะคุณยู
ใช่ค่ะ
ไปช่องมนโอมเลยนะคะ
นะคะ
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ล่าสุดนะใครให้มากกว่าคุณยู
เนี่ย 25,000 เนี่ย
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่ป้า
เอาพวกเจ้าบริยินบ่ เจ้าบริยินบ่เขาเอาจนหูแทบแตก
เอา โอ้
12,000 บาทค่ะ
12,000 บาทเจ้ารับได้บ่ลุงจิบ
เออ
ลุงจิมรับได้แล้วอะ
รับได้แล้ว
ไอ้บิวพูดหูแทบแตก
พี่กิมมี่
อ๋อคิ
เท่า
ชูสู้
มมี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหร่ป้าเท่าไหร่ป้าอยู่
สู้บอพี่กิมมี่สู้บอคะ
นะคะ ใครให้มากกว่า 12,000บาทนะคะทุกคนนะคะ
ประมูลค่ะอ๋อ เขาไม่ได้ประมูลบอก
เด็กๆทั้งหมด 22คนนะคะ
เขาไม่ ยายเขาไม่ได้
22 คนค่ะทุกคน
เอาค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมดีๆกันนะคะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อ่านอยู่นะคะพี่ขาอ่านอยู่นะคะ
ขอบคุณค่ะคุณ ขอบคุณนะคะคุณอัธยุ
เราจะอ่านราคาประมูลนะคะ
ตอนนี้คุณยูนะคะให้อยู่ที่ราคา
คิดว่าเขาเอา
12,000 บาท บิดละ 500 ใครให้มากกว่าคุณยูมีไหมคะมีไหมคะทุกคน
นะใครตั้งบิลละ
มีไหมคะ
มีไหมครับ
500นะมา
ให้น้องมนไป
ส่งเสียงมา
มาแป๊บเราก็
เอา
งานกับป้าเลยไม่
ตั้งพิละ 500 ไปนั่งอยู่หุ่น
เอาคิมมี่คนละคิมมี่เลย
เยอะค่ะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
ของผมก็มีช่องผมมีคิมมี่เหมือน
นะครับ
เอาไว้ใส่
กัน
ว่า
กระเป๋า
เออ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อให้ลุง
คนละคิม
คุณ
ตูตั้งไว้
มี่อีกโอ้ย
อัธยุนะคะ
เนี่ยอย่างนี้แหละโอเคแล้วอย่างนี้แหละโอเค
เนี่ย
ผม
รู้
ป้า
ว่าคุณคิมมี่ไง
ลุงถือไว้ก็ได้ลุงถือไว้ก็ได้
แล้วกระเป๋าขนาดนี้นะครับ
แบบนี้แหละค่ะ
บิดละ500และนี่บอกป้าเก่งจังเลยเอาสัตว์มาป้าสุดยอดอยู่แล้ว
ลุง